สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เป็นเมนูที่เก็บของในตู้เย็นเนาะมารวมๆกันแล้วก็ผัดค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานในวันนี้จะขาดตัวสับปะรดเนาะแอนไม่ได้ใส่สับปะรดค่ะ เพราะว่าไม่มีในตู้เย็น นี่เลยก็จะมีแตงกวามะเขือเทศหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวก พริกชี้ฟ้าที่เหลือ อันนี้เป็นหมูค่ะ เนื้อหมูนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไก่ ไก่ที่เราทอดน้ำปลาวันก่อนแล้วเหลือ แล้วก็มีใส่กุ้งเพิ่มไปหน่อยนะคะ เป็นผัดเปรี้ยวหวานรวมมิตรเลยแหละสำหรับวันนี้นะคะ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับค่ะ ผัดจนกระทั่งเหลืองหอมนะ พอผัดกระเทียมเหลืองหอมแล้วเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ เนื้อสัตว์นั้นก็จะใส่เป็นกุ้งไปก่อนค่ะ กุ้งจะตัวเล็กหน่อย แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ ส่วนไก่นั้นมันสุกอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ทีหลังนะ แอนจะผัดเนื้อสัตว์เป็นกุ้งกับหมูลงไปก่อน ผัดจนกระทั่งเนื้อหมูสุกค่ะ กุ้งเขาจะสุกง่าย กุ้งก็เด็ดหัวผ่าหลัง ชักเส้นดำออกนะคะ เพื่อที่จะได้สุกได้ทั่วพอเราผัดหมูกับกุ้งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แตงกวา ใส่ผักลงไปค่ะ เริ่มจากแตงกวาก่อนเลย แตงกวาเนี่ยเพื่อนๆหั่นตามชอบเลยนะคะ จริงๆมันหั่นได้หลายแบบมาก แต่วันนี้อยากหั่นแบบนี้ค่ะว่าทานแล้วมันจะมีความกรุบกรอบหน่อย แต่ถ้าใครอยากได้แบบนิ่มๆ อาจจะหั่นเฉียงๆก็ได้นะคะ แตงกวาก็ปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็หั่น หรือใครจะทานทั้งเปลือกก็ได้สำหรับแตงกวาลูกเล็กนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแตงร้านอะไรพวกนี้เปลือกเขาจะหนาก็ปอกเปลือกหน่อย แล้วก็พริกค่ะ มีพริกชี้ฟ้าสีแดงเหลืออยู่หน่อย แล้วก็พริกหยวกจากที่เราผัดวันก่อน อ๋อ มีสีเขียวด้วย พริกชี้ฟ้านะคะ ก็นำมาหั่นเฉียงๆอะค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป มันจะเพิ่มความหอมให้กับผัดเปรี้ยวหวานนะคะ มันจะมีกลิ่นพริกหน่อยๆ หรือถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็ใช้เป็นพริกหวานก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เลย หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่พอดีเหลืออยู่นิดนึง ใส่เยอะๆจริงๆอร่อยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็จะเพิ่มสีสันแล้วก็มันจะทำให้ตัดรสนะมันจะรสเปรี้ยวนิดๆนึงอร่อยค่ะ
พอผัดแตงกวาเริ่มช้ำนะคะ เริ่มเปลี่ยนสี เริ่มสลดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ จริงๆแล้วผักที่ใส่ลงไปนี่เราสามารถทานดิบได้หมดเลยนะคะ มีพริกที่แบบเอออาจจะต้องแบบ สลดสักนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้นิ่มมากก็ผัดนานกว่านี้ก็ได้นะคะ กระทะเทฟลอนเราจะผัดได้เลย โดยที่แบบบางทีอาจจะเติมน้ำแค่นิดเดียว ผัดให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสค่ะ แอนจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปสักนิดนึง น้ำตาลทรายกับเกลือป่นมันจะทำให้ตัวผักเขามีสีที่สดใสอะค่ะ แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ จะใส่ซอสค่ะ เป็นซอสมะเขือเทศ ก็จะทำให้สีเขาออกเป็นสีชมพูแดงๆนะคะ หรือใครจะใช้เป็นซอสพริกก็ได้นะคะ แต่ว่าแอนใส่เป็นซอสมะเขือเทศ รสชาติมันจะกลมกล่อมกว่า แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมไปสักนิดนึง หรือใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซอสหอยนางรมสำหรับผัดเปรี้ยวหวานจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าแอนใส่ลงไปให้มันมีกลิ่นสักนิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรสอีกสักหน่อยค่ะ ทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครมีผงผงปรุงรสก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ก็จะช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความอร่อยได้นะคะ พอรสชาติได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่นี่เลยค่ะ ต้นหอมนะคะ หั่นประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกไทยค่ะ ผัดอีกแป๊บเดียวพอนะคะ ผัดนานแล้วเดี๋ยวต้นหอมเขาจะเหี่ยว แล้วก็ดูไม่น่าทานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะ ผัดแบบง่ายๆนะ เป็นเมนูที่แบบว่าทานผักได้เยอะๆเลยนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูนะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ เป็นเมนูผักเยอะหน่อย ลองทำดูนะคะ ชอบลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ จะได้ทำทานได้บ่อยๆค่ะ เปรี้ยวหวาน รวมมิตร แบบง่าย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe เข้ามาให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอให้มีความสุขในการทำอาหารนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ